และตอนนี้เราก็มาถึงบ้านอะไรนะตรงนี้
อันนี้บ้านสิบหลังครับอาจารย์
บ้านสิบหลังนะครับแล้วก็เราก็ได้ขนพวกอุปกรณ์ใส่น้ำนะครับ อันนี้คุณแม่ของเจนะครับ
ครับผม
ขอยกลงเลยครับ
แล้วครับ
ไป
ตอนนี้เขาจะรู้จักชื่อในนามบ้านสิบหลัง แต่ว่าเป็นชื่อใหม่เป็นบ้านห้วยทรายครับ
อ๋อ อ๋อ บ้านห้วยทรายนะ
นะครับ
โอเค
จะเข้าไปในบ้านเนาะ
ครับครับเดินไปเลย เดินไปเลย ดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้เราอยู่กลางหุบเขานะครับ พื้นที่ที่สูงจากระดับน้ำทะเลเยอะนะครับ อันนี้คือบรรยากาศโดยรอบนะครับ เราเดินทางมาด้วย รถกระบะ โฟร์วิล แต่ว่ายังไม่โฟร์นะครับ